เมื่อล่วงลับไปแล้วก็อาศัยผู้อยู่ภายหลังคือว่านั่นแหละ ทำบุญอุทิศเฮาทำบุญอุทิศไปเพื่อสมทบทุน คุณพ่อคำตันถวิลไพรไปสู่สุคติที่เจริญ
บ้านโคงหรือว่าบ้านใกล้เคียงนะครับที่มา ร่วมทำบุญทำกุศลให้กับ คุณพ่อคำตันถวิลไพรในมื้อนี้นะครับ ครับอันนี้ก็ให้พระเขาเนาะตามประเพณีโบราณบ้านเฮานะครับ
มันสมบูรณ์นะครับ
ลูกเอ้ย
ถมไอ้บ่เห็นว่าถม
ผู้หน่อยต้องต่อผู้ใหญ่ ผู้หน่อยมึนนั่นแหละ
ผู้ใหญ่
เป้าลุก เออมีตั้งหลัง เอเตมะยังพันเต
เอเตมะยังพันเต
มะทุปุพาปาสาทาง
มะทุปุพาปาสาทาง
สัพ
ยานังนันทิวาจโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปะ
ตุกไปเรื่อยๆบน
มันสิเห็น
หมุนดูบัดนี้มันอยู่ทั้งพุ่น
เดี๋ยวก็เบิ้งเอาเบิ้งเลยเอาเบิ้งเอา
เลขเจ็ดด้วยเนาะ
โอ้ทั้งเจ็ดทั้งศูนย์
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
โอ้เสียไปว่าง
พอแล้วบัดเฮ็ดเอง
มามามา เอาเอา
เขาพร้อมสิเฮ็ดงาน
บ่เห็นนี่เขาว่าอยู่หอระฆัง
เออถ้าไปเบิ่ง
เจ้าอยู่ไส
ผู้ใดใส่ในตาเบิ่ง ว่าเพิ่น
หาแสนคุณเด้อนี่ หาแสนคุณเด้อนี่โอ้ห้าสิบล้านคุณแล้วเนี่ย มีร้อยล้านแล้วเนี่ย
เอ้ยอันนี้ไอ้เนี่ยนั่ง
สิบล้านร้อยล้านพันล้านร้อยล้านให้
จะนั่งลงดีๆเอ้ยบันก็นั่งลง แม่นเอาฮักผู้ใดฟาดมันหัวแตกรอดมือ เอาลองเบิ่ง
อ๋ออันนี้มัน เสานี่มันสิมันสิลมมาใส่เฮาเหรอ
ว้ายสิมาไปหยังไอ้ผู้เดียวก็ตัว
โอ้กะสิไปพุ่นล่ะ
ลมเนาะลมไปทางฮักก็ไม่ใช่บัว
ฮักไม่ใช่บัวนั่นล่ะ
ต้มมาได้กันตาลีตวนแต่ไม่มีบ่อเนาะ
โตนเด้เพิ่นว่า พยาบาลสาว ยังก่อนพยาบาลสาวตาบอดติ
ติธาตุอนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโค
อาทิตา มหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
แม่ฮะ
ว้ายถึงรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามก็ได้
ให้ร่ำให้รวย
ข้ามาข้าผู้บ่ในว่าแนวอื่นเด้อนี่ ถ้ามันมีอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวค่อยหางัดมาให้
ไม่แย่กับแข็ง
จังคุณอันบุเด่น
เออสาธุ
จังคุณอันหยังล่ะ